สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ กำลังจะค่ำ กำลังจะมืดท่านผู้ชมครับ เย็นวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก่อนไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ มื้อนี้หุงข้าวท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปครัวบ่ลงโปงเปงนะครับ บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม กำลังจะมืดท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ มื้อนี้ได้เมนูอีหยัง พูดละ เจ๊แล้วมาแล้วท่านผู้ชม เพื่อนบ่าวเฒ่าก็มาแล้ว ท่านผู้ชมนะครับ เจ๊ลอตเตอรี่อยู่ครัวพูดละ นะครับ เอา แม่หมูยังทันได้กลับบ้านบ่แม่หมู <laughs> แม่หมูกำลังจะกลับบ้าน เฉาก๊วย ไอ้ก๊วย เพื่อนบ่าวเฒ่ากับพ้อกันยามแลงซุมื้อละท่านผู้ชม
น้ำซ่า
ไปหาปู่ไว้ในเด้องวดนี่
ก็สิพยายามเขี่ยวแล้ว เพราะว่ามันโดนงวดแล้ว มันบ่สมหวังจักเทื่อ
ปู่เสรีสกล เห็นว่างวดนี้เพิ่นใจให้หยังวะ
ให้สามตัว
ให้สามตัวพี่น้อง
เขาจะย้อนเวลาความจนลงไป
อ้าว นะครับ จังรอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ หรือผู้ใดรอปู่สกลนะครับ สองตัวมาตัว งวดนี้ปู่ใจให้สามตัว
ให้สามตัว
เอา ว่าจะเปลี่ยนเบาะให้เพิ่นอยู่พี่น้อง เพิ่นเลยว่าจังซี่ เอาให้ถูกจังๆก่อน
บ่ถืกบ่เปลี่ยน
บ่ถูกบ่เปลี่ยนว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่ยอม
บ่ยอม <laughs> อ่ะ นะครับ ไปหาเจ๊ลอตเตอรี่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเฒ่าหุงข้าวท่านผู้ชมนะครับ กินข้าวเจ้านะครับ กินข้าวสวย สะออนพี่น้องได้บักม่วง บักม่วงน้อยบ้านเฮา บักม่วงสุกแหมหอมหอมพี่น้อง บ่าวเฒ่ากินซิมมึงแล้ว บ่ายโบกกับข้าวเหนียว นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ บักม่วงน้อย บักม่วงสุก จะพามาถามเจ๊ฝันไปเนาะ <laughs> อ่ะ สวัสดีครับเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ โอ้ย หน้าดำ
กำลังจะมืดพี่น้อง ค่ะ นะครับ กำลังจะมืดบ้านเฮา
ค่ะ
เจ๊แล้วเพิ่งมา
ค่ะ
ไปซอยงานขาวดำมาเจ๊
แม่นค่ะ
ไปซอยงานขาวดำท่านผู้ชม
เพิ่งเข้าบ้าน
เพิ่งเข้าบ้าน
ค่ะ
เจ๊กำลังจะเตรียมนี่แหละ บ่าวเฒ่าก็ได้
เตรียมลาบ
ได้หมูมาให้เจ๊แล้วลาบท่านผู้ชม
กำลังต้ม
ก็จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยท่านผู้ชม มื้อนี้อาจจะบ่ได้ถ่ายตอนกินข้าวดอก เอฟซีเพิ่นอาจจะ โอ้ย เปิดมาก็เห็นแต่กินข้าว
เบื่อ
เบื่อพี่น้อง
ค่ะ
บ่าวเฒ่าถ่ายพอได้เวลาได้อพี่น้องเด้อ
เคียงลาบหมู โอ้ อากาศปลอดโปร่งอยู่เด้อบ่าวเฒ่า
อากาศปลอดโปร่งบ่ท่านผู้ชม
ฮ้อนแฮงเลยบ่าวเฒ่า
แต่ว่า เอ้า บ่ค่อยแดดนี่เลยเจ๊มื้อนี้
มันเป็นอื้อคืออบอ้าวแหมบ่าวเฒ่า
อ๋อ มันเป็นอบอ้าวบ่
บรรยากาศอบอ้าวแฮงค่ะ
อ้าว ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็จะลาบหมูนะครับพี่น้อง
แม่น
อยู่ครัวบ้านๆ ครัวเจ๊ลอตเตอรี่ ใช่ค่ะ ครัวมะโรงโปงเปง
ครัวมะโรงโปงเปง อุ๊ย ผักแพ
มีบักถั่วพร้อมนี่เจ๊ จะตำบ่
แล้วแต่
กินกับลาบหมูท่านผู้ชมนี่กะโหระพา
บ่ตำ เฮาก็ไว้ตำมื้ออื่น
บ่ตำก็ตำมื้ออื่น กินกับลาบหมู
ค่ะ
ลาบบักถั่ว
แม่น
ถั่วบ้านเฮา
ถั่วบ้านเฮา
ในหม้อต้มหยังนะเจ๊
ต้มเครื่องในค่ะ
ต้มเครื่องใน
เครื่องในหมู
ไฟเจ๊เป็นคือทรงบ่แฮงแท้ละเจ๊ เป็นจังได๋ หมดไฟแล้วบ่ อ๋อ ขึ้นอยู่
มันคือเจ้าของบ่
เออ ฝันไปเดี๋ยวนี้ ฝันต่องวดบ่
ยัง บ่าวเฒ่า
<laughs>
ยังไม่ฝันเลย ยังบ่ฝันค่ะ เอฟซี
ถามให้เอฟซี
ค่ะ
ที่ธรรมดาเราบ่ค่อยฝันดอกพี่น้อง
บ่ บ่ บ่
จังว่างวดเมื่อกี้ โอ้ย ถ้าเราฝัน ฝันแต่เนิ่นๆ เนาะเจเนาะ
ค่ะ
บ่าวเฒ่าจะได้ลอตเตอรี่อยู่ที่ 167
ใช่ มีหลายอยู่ดิหนู อัน โอ้ หนูว่าซั่น
เออ
เจเห็นอยู่
ค่ะ ถ้าได้ฝันพี่น้อง
ยัง ยัง ยัง
เพื่อเอฟซีจะรอ
ถ้าฝันสิฮ้องบอกบ่าวเฒ่าโลด
<laughs>
อันนี้ซื่อๆ อยู่
ถ้าได้ฝัน
ยัง
เอาท่านผู้ชมนะ พามาคุยกับเจลอตเตอรี่ครับ บรรยากาศเจเราจะลาบหมูมื้อนี้
ใช่ค่ะ
เมนูเดียว
เมนูเดียวกินง่ายๆ
เมนูเดียวท่านผู้ชม
กินข้าวสวย
หุงข้าว บ่าวเฒ่าหุงข้าวแล้วนะครับ ลาบหมูกินกับผักกะมีโหระพากับถั่วฝักยาว
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม คืนนี้นะพี่น้องเนาะ จะพาไปรับชมครับ อ.สารคามเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นถือว่าเดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเพิ่นให้ 3 เลขติด 8
ค่ะ
เน้นให้ 38 นะครับ 38 ออก 38 อยู่ข้างหน้านะครับ มันออก 388
โอ้ย เจ๊เสียดายว่าซั่น
ท่านผู้ชม เอานะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งท่านผู้ชมนะครับ จังไปชมไปฟังนำกัน อ.สารคาม
ค่ะ
นะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ท่านผู้ชม บ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งดอกมื้อนี้
ต้มเครื่องในค่ะ สดๆ
อันนี้จะเป็นเครื่องในพี่น้อง จะเป็นหนัง บ่าวเฒ่าเน้นหนังแน่
เน้นหนัง
นะ ไอ้ลาบหมูจะซื้อ เน้นหนัง บ่าวเฒ่าจะซื้อหนังมาเพิ่มนี่เจ
เนื้อนิดๆ หนังเยอะๆ บ่าวเฒ่าเรามัก
หนัง บ่าวเฒ่าจะเน้นหนังท่านผู้ชม นี่ เนื้อเจ อันนี้ใส่หมดบ่เจ หรือแบ่งไว้แล้ว
มีเท่าไหร่
เอาท่านผู้ชม ค่ะ จังไปชมไปฟังนำกัน
ค่ะ
นะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 นะครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ อ.สารคามอยู่ในสายนะครับ จะพาท่านผู้ชมครับ มารับชมงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ เลขเด่นเลขติดถือว่าเดินดีอยู่นะครับ จับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม จับคู่ให้ 38 นะครับ จับคู่บ่เข้านะครับ สามตัว 388 นะครับ ถ้าเป็น 883 หรือ 838 ก็ถือว่ามาอยู่ อันนี้จับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม มีเข้ามีหลุดนะครับ เอานะครับ มาชมมาฟังนำกันได้พี่น้องเด้อ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะครับ เพราะว่าดึกแล้วนะครับ FC นะครับ อาจจะพักผ่อนนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม เป็นจังไดทั้งสารคามฝนตกบ่ครับ
บ่ตกครับ
ฝนบ่ตก
ก่อนนั่นตกอยู่
ลมบ่
ลมแฮงครับ
ลมแฮงคือกันแม่นบ่
ครับ
เอานะครับ กินข้าวเรียบร้อย
กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ เป็นหวัดอยู่มื้อนี้เป็นไอ
อะไรครับ
บ่สบายบ่ได้มื้อนี้เป็น
อ๋อ เอา ทำไมอาจารย์กินยาแล้วนะครับ บ่สบาย
กินยาลงแล้วนะ
ครับ ดูแลสุขภาพนะครับ อาจารย์ครับ
ครับ
เอา
เทิงฝนเทิงลมเทิงอะไรก็เป็นไปแล้วครับ
ได้เลยมั้ยครับ งวดนี้
ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว
ได้แล้วท่านผู้ชมนะครับผม เป็นแนวทางในพี่น้องเด้อนะครับ หาถูกใจตรงใจหาเฮามัก กะจั่งหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ครับ
บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ.สารคามนะครับ 16 พฤษภาคม 68 นะครับ บ่ต้องรอโดนพี่น้องนะครับผม ถ้าเซียนตัวจริงเซียนของแท้ก็คือลงให้ได้เลยนะครับ เอา
ครับ เอาเลยครับ
ครับ
เป็นวิ่ง 7 กับ 8 ครับ
เลขเด่น เด่น 7 กับ 8
เด่น 7 กับ 8 ครับ
ครับ เด่น 7 กับ 8 งวดที่ผ่านมา 3 กับ 4 มา 3 อยู่ 3 ไปหลักร้อย งวดนี้เด่น 7 กับ 8
ไปหลักร้อย
ครับ
เลขติด เลขติดครับ 3 4 5 ครับ
เลขติด 3 4 5
ครับ
เลขติดงวดที่ผ่านมาก็มา 8
ดีครับ เลขติดเดินดีครับ
เลขติดเดินดี
ครับ
งวดที่แล้วเลขติดก็มา 8 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
จับคู่ครับ
73
ครับ
74 75 ครับ
73 74 75 ครับ
ครับ เน้นสามคู่นี่ละ
เน้นหลัก 7 นี่บ่
ครับ เน้นหลัก 7 ครับ
7 กับ 8 เด่นที่ 7 หลายกว่า 8
ครับ
73 74 75 หลัก 8 นะครับ
หลัก 8 หลัก 8 ครับ 83 84 85 ครับ
83 84 85 ครับ
ครับ
กลับตัวด้วย
เนี่ย ข้อจังหน่อยด้วยครับ
<laughs> สมาร์ทข้อป่ะอาจารย์
โอ้ย อันเพิ่งพัดลมมานี่ กินน้ำเย็นๆลงไป
ครับ
คือพัดลมก็เป็นอาการเจ็บคอเลย
เน้นคักๆให้วงตัวใดอาจารย์
เน้นคักๆกับ 73 ครับ
วง 73
75 ครับ
73 กับ 75
ครับ
สองคู่นี่ให้หาลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ หาลอตเตอรี่ไว้เลยครับ
หาลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจ
ครับเด้อ
อะไรนะครับ
กลับตัวไว้ด้วยครับ
กลับตัวไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม
ผม
มักคักๆ คือหลัก 7 อาจารย์ว่า โอ้ เลขมีที่มาที่อาจารย์ส่งมาให้บ่าวเฒ่ากะ 87 89 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม เป็น 89
897 นะครับ
มันมาเบิ้ลเนาะครับ มันมาเบิ้ล 88
มันมา 88 นะครับ เลขมีที่มาอาจารย์ส่งมาให้บ่าวเฒ่าอยู่พี่น้อง ส่งมาให้ใกล้ๆ มือ แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ลงนะครับ เพิ่นส่งมาให้
ครับ 8 มันบ่เข้า
ส่งมาให้ตัวใดก่อนอาจารย์ 8 นะครับ
897 ครับ
897 เนาะ ถ้าตัดกับ 89 87 บ่มี 88 ท่านผู้ชม
ครับผม ไม่มี 88 ครับ
ถัดมา 88 เอานะครับ เน้นหลัก 7 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เน้นหลัก 7 ครับ
อ่ะ มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม อ.สารคามอยู่ในสายท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมา เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ 3 กับ 4 3 ไปหลักร้อยท่านผู้ชม เลขติด 7 8 789 มา 8 อยู่นะครับ จับให้ 38 นะครับ บ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเลขติดก็ถือว่ามาอยู่นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ ถ้ามัก ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ ถ้าตรงใจนะครับ เฮาก็จังหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยัง ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆ นะครับ เด่นนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเด่น 7 รอง 8 นะครับ บนล่างนะครับ เลขติด 3 4 5 บ่อาจารย์
ครับผม
73 74 75 ชุดเน้นพี่น้องนะครับ เน้นแฮคัก 73 กับ 75 นะครับ ตัวรอง 83 84 85 ท่านผู้ชมตัวรองนะครับ กลับตัวด้วยนะครับ เพิ่นเน้นย้ำหาลอตเตอรี่ก็คือ 73 นะครับ 73 กับ 75 นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ งวดเข้ากับเข้านะพี่น้องเนาะ งวดบ่เข้าก็คือบ่เข้า
ครับผม
<laughs> เอา นัดแคปหน้าจอครับ ลงให้ FC คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
หรือผู้ใดมักผู้ใดชอบพี่น้องนะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม นะครับ
มักหลัก 8 ก็จับหลัก 8 แล้วครับ
ครับ หรือบ่มักตัวที่เพิ่นจับนะครับ มีเลขติดแม่นๆ ก็จับมาใส่เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อากาศร้อนบ่ทั้งสารคามอาจารย์ อาจารย์ครับ
ฮ้อนเอาครับ อากาศฮ้อนเอา
อ๋อ อาจารย์ฮ้อนเอาคือกัน เอานะครับ บ่าวเฒ่าจะรบกวนส่ำนี้ครับอาจารย์
ครับผม
ครับ ขอบคุณอาจารย์สารคามครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ให้เก็บกินตุกๆ มันๆ ครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณ อ.สารคามนะพี่น้อง ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ เป็นแนวทางเลขคำนวณนะครับ เลขฝันแน่ เลขธูปแน่ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ถ้าเฮามัก ถ้าเฮาชอบนะครับ เฮาก็จั่งหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ว่าจะออกตัวใดท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับ งวดเข้าก็มีนะครับ งวดเข้าก็มีนะครับ งวดหลุดก็มีท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนเด้อนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และกับทุกๆท่านครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยนะครับท่านผู้ชม เอาพ้อกันคลิปหน้านะครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ